สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเรานะคะ จะพาเพื่อน FC มา เยี่ยมชมร้านบอนบานตากันนะคะ ของคุณเต๋ากันนะคะ เราเคยมีนัดกันอยู่3 เดือนแล้วก็ที่จะมาพบกันนะคะ พอดีเรามาวันนี้ ได้ความแปลกใหม่นะคะ คือข้างหน้าร้านจะเปิดเป็นโซนกาแฟนะคะ แล้วก็ มาเยี่ยมมาชมกันได้เลยนะคะ เพื่อนเพื่อน FC ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนเพื่อน FC เข้าสู่บ้านบอนบานตากันนะคะ ข้างหน้าร้านบอนก็จะเปิดเป็นร้านกาแฟนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆเราเริ่มต้นที่กาแฟ 20 บาทนะคะ 20 บาทก็ทานได้เลยนะคะ เราเป็นกาแฟสดนะคะ ร้านบอนบานตากาแฟสดนะคะจำหน่ายกาแฟสดพร้อม บอนใช่มีบอนโคโลคาเซีย มากมายนะคะ เราจะพาเพื่อนๆเข้าชมกันนะคะอันนี้ให้ดูสวนด้านหน้านะคะร่มรื่นมาก เจ้าของร้านนัดเรา3 เดือน <laughs> เรากลับมาก็เจอความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะ ร้านบอนบานตาเราได้นะคะ แล้วก็มีกาแฟสดนะคะจำหน่ายให้กับ FC ทุกๆท่านนะคะ ร้านบอนบานตาก็ตั้งอยู่ถนนมิตรภาพนะคะ214นะคะเพื่อนตรงข้ามโรงสี ก็จะมีร้านขายของเก่านะคะ ธนกิจรีไซเคิลนะคะจำง่ายๆเลยนะคะ ร้านธนกิจรีไซเคิลที่อยู่ตรงข้ามร้านบอนบานตาก็จะอยู่ตรงข้ามร้านธนกิจรีไซเคิลก็มาเลยก็จะเด่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะดูว่าสวยงามไปถึงไหนแล้วนะคะ สมกับที่เรารอคอยนะคะ เรานัดกัน3 เดือน เราก็จะกลับมาเจอความอลังการที่น่าทึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆ FC อันนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟโรแมนติกโรแมนติกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ FC ได้ ดูกันได้ชิมกันนะคะ มันก็จะเป็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เปิดกาแฟได้กี่วันแล้วคะ
2 วันแล้วค่ะ
2 วันใช่ไหมคะ
วันล่าสุด
2 วันล่าสุด แล้ว มีไอเดียยังไงคะได้มาเปิดกาแฟแล้วก็ร้านบอนด้วยคะเนี่ย
จิบกาแฟแลบอนค่ะ
อ๋อค่ะสไตล์ของเราก็คือ
จิบกาแฟ
จิบกาแฟแลบอนนะคะเพื่อนๆโอเค
แลบอน
เก๋มากเลย
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีนะคะ ตรงนี้จะร่มรื่นมากเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
จ้าเจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญทุกท่านได้นะคะ
นี่ก็
กาแฟอร่อยเข้มข้นนะคะ
ค่ะอันนี้ ป้าตะวันรัศมีก็สั่งเอสเปรสโซ่นะคะเนี่ย เราเริ่มต้นกาแฟได้ที่
ถ้ากาแฟธรรมดาก็20นะคะ
20 บาท
กาแฟสดก็40
ค่ะ 40 บาทนะคะ มาทานกันได้นะคะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบอนข้างในกันนะคะ เดี๋ยวมุมบอนกันนะคะ เราพาเพื่อนๆ FC เข้ามาข้างในกันนะคะ มาดูบอน โคโลคาเซีย ที่ใหญ่ที่สุด ในสุรินทร์นะคะตรงนี้ มีบอน200 สายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆ FC วันนั้นเรามาพามาดูยังเล็กอยู่เลยนะคะ วันนี้ โตแล้วก็ ดูความสวยงามของเขานะคะ อลังการมากเลย ในร้านก็จะมี จิบกาแฟแล้วก็ ชมบอนนะคะ ได้นะคะเพื่อนๆ หรูมากเลยสำหรับ ใครที่ชอบความโรแมนติกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มุมด้านหน้าก็คือจะเป็นมุมนี้ก็จะเป็น มุมกล้วยนะคะ กล้วยแดงอินโดนะคะ ดูความสวยงามของ วันรอบแรกที่เรามาก็จะเป็นเบี้ยอยู่เลยนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มโตแล้ว ร้านบอนบานตาเราจะเน้นปลูกที่พื้นดินนะคะ ก็จะเกิดความ สวยงามไปแบบหนึ่ง ปกติ บอนเขาก็จะชอบเกิดในที่ ชุ่มชื้นบนพื้นดินล่ะค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ แดดกล้าไปหรือเปล่าเพื่อนๆ งามมากเลยก็จะจ้ามากเลยนะคะเพื่อน FC วันนั้นเรามายังไม่แตกกอประมาณขนาดนี้นะคะ มีหลายมุมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ทิวทัศน์ร่มรื่นมาก เรามานั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมบอนกันนะคะเพื่อนๆ FC สถานที่ ร่มรื่นมากเลยนะคะ อยากให้มาเที่ยวมาชมกันที่ร้านบอนบานตานะคะ ก็ตั้งอยู่ถนนมิตรภาพนะคะ หาดูได้ง่ายนะคะ ก็จะสะดุดตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวนให้ดูในร้านนะคะ เพื่อน FC เราพาเที่ยวชม แล้วให้ทั่วร้านเลยนะคะ ว้าวมีความคลาสสิกและก็โรแมนติกมากเลยข้างหลังนี้ก็จะเป็นเรือนเพาะชำบอนนะคะ ที่นี่ก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่ ทั้งดินนะคะ แล้วก็ชุดปลูกบอนทั้งหมดเลยนะคะ ดินในร้านบอนบานตาของเรานี้รับประกันคุณภาพได้นะคะเพื่อนๆ FC ตามที่ปลูกมานะคะ แล้วปลูกดินมาเยอะนะคะแต่ว่า ประทับใจที่ร้านนี้นะคะเพราะว่าสินค้าที่ร้านนี้ดูเหมือนว่าดินที่นี่มันจะ ไม่ได้ลำเอียงนะคะเพราะว่าใช้ดินมาทุกร้านแล้วค่ะ ก็ทำให้เราประทับใจ ร้านนี้มากนะคะ ไม่ได้เอาใจเจ้าของร้านเป็นพิเศษนะคะเราพูดตรงๆเราเป็นคนตรงนะคะ เราอยู่ในสื่อเราต้องเป็นคนตรง ค่ะ ถ้าดีจริงเราก็บอกดีจริงนะคะ ถ้าไม่ดีจริงเราคงไม่มาถึง2รอบนะคะ อันนี้คอฟฟี่ ก็ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้นะคะหรือว่าเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีเวลาแวะมาเที่ยวที่สุรินทร์ก็แวะมาจิบกาแฟแล้วก็ มาชมบอนกันนะคะ มีบอนโคโลคาเซียมากมายเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีกาแฟ เสิร์ฟให้เรา ได้ทานกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามช่องของเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆมา หาที่ ใหม่ๆทำนะคะแล้วก็ พาเพื่อนๆได้ชมได้เที่ยวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเราจะหามุมสวยๆแล้วลงนะคะเพื่อน ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ